สวัสดีครับสวัสดีสำหรับทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามแล้วก็รับชมช่อง Khon Kaen City พร้อมกับทีมงานขอนแก่นอัปเดตนะครับ อัปเดตทุกข่าวสารทุกเรื่องราวในจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับแอดมินพาทุกท่านนะครับมาเลาะเที่ยวชมนะครับยามเย็นที่ หน้าสถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ ก็จะมี ทรัคฟู้ดนะครับร้านอาหารทุกๆเย็นนะครับเปิดทุกวันนะครับผมช่วงเย็น หยุดทุกวันเสาร์นะครับ ก็จะมี ร้านอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มาอุดหนุนกันที่นี่ประจำนะครับก็จะมีลูกค้าประจำนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือแอดมินนะครับอาหารค่อนข้างจะอร่อยเลยทีเดียวนะครับที่นี่ ผ่านไปผ่านมาทางนี้นะครับหน้าสถานีรถไฟ ขอนแก่นนะครับ ทรัคฟู้ดนะครับ ยามเย็นเนี่ยลูกค้ามีตลอดนะครับ ตรงนี้นะครับ แอดก็ แวะมาอุดหนุนเรื่อยนะครับผมที่นี่ อาหารค่อนข้างถูกปากนะครับ ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวขอนแก่นที่มาอุดหนุนเป็นประจำนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับหน้าสถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ เลยถือโอกาสนะครับเก็บบรรยากาศนะครับ มาฝากทุกท่านวันนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น นักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ ร้านนั่ง ทานกับข้าวนะครับยามเย็นแนะนำที่นี่เลยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ หน้าสถานีรถไฟขอนแก่นนะครับทุกๆเย็นนะครับหยุดทุกวันเสาร์นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ร้านนี้ก็อร่อยครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับ หลายๆท่านมีร้านประจำนะครับที่นี่นะครับ อาหารค่อนข้างถูกปากนะครับ รสชาติอร่อยเลยนะครับที่นี่ ก็จะประมาณนี้ครับสีสันยามเย็นครับผม ถือโอกาสอัปเดตนะครับทยอยอัปเดตเรื่อยๆครับผมเกี่ยวกับขอนแก่นบ้านเรานะครับ ขอนแก่นมี 26 อำเภอนะครับทยอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เราก็จะสลับกันไปมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในเมืองขอนแก่น แล้วก็บรรยากาศต่างอำเภอนะครับ หลายๆโซนนะครับ นี่ยามเย็นนะครับ หน้าสถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับผมร้านค้าร้านขายบ้านเรานะครับ